โอ้โห ขนาดนี้นะครับ มีคนยอมขาย ADA นะ เพื่อมาลงทุน SHIBA เลย และเรื่องราวของ SHIBA จะเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตาม SHIBA ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเหรียญโบนด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้นะ ก็มีคนประกาศบน TikTok นะครับ ชื่อคุณเจอร์ไมนะครับ ดาวินชี ซึ่งเขาเป็นอ่ายูทูบเบอร์นะครับ คนหนึ่งที่อยู่บนโลกของคริปโตนะครับ แล้วก็ลงทุน Bitcoin ในยุคแรกๆ ลงทุน SHIBA กับ Dogecoin ในยุคแรกๆด้วย วันนี้นะครับเขาก็ Discord ออกมานะครับ ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาสนใจตอนนี้คือ SHIBA นะครับหลับดอทเขาเนี่ยทำการจะขาย ADA หรือ Cardano นะครับ เพื่อมาลงทุนใน SHIBA กับ Doge เลยนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่า เขาให้ความสนใจกับ Doge กับ SHIBA ควรเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยถ้าไม่ใช่ SHIBA ก็ต้องมีเหรียญ Dogecoin นะครับ ก็เข้าใจอยู่นะครับ ดา ดาวินชีเจอร์เม่นะครับ เขาก็กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ ว่าเขาจะขาย Cardano เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ควรเป็นสิ่งที่แนะนำในการลงทุนนะ ผมไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า SHIBA จะเป็นยังไงนะครับ แต่ดอทผมว่าไปได้แน่นะครับ ก็อะ SHIBA เนี่ยเป็นเหรียญทางฝั่งอเมริกาจริง แต่ว่าเบื้องหลังผมว่าน่าจะมีอีลอน มัสก์ช่วยนะครับ น่าจะพอทำให้ราคาเนี่ยไปได้เหมือนกัน ข่าวที่สองนะครับ เป็นการอัปเดตนะครับ จาก KuCoin นะครับ KuCoin อัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ซึ่ง KuCoin ก็ต่อก่อตั้งปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็จัดอยู่ใน ห้า อันดับแรกนะครับ จริงๆอยู่อันดับสองนะครับ แซง Coinbase ไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันดับก็มีการช่วงชิงกันได้เนาะ มีผู้ใช้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนทั่วโลกนะครับ มีมากกว่า สองร้อย ประเทศ การซื้อขายแลกเปลี่ยนโดยผู้ใช้สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับ รวมในนั้นถึงดอทและ SHIBA INU ตอนนี้นะครับเขาก็มีความสนใจในเรื่องโบนแหละ เนื่องจากโบนมีผู้ติดตามมากขึ้นนะครับ แล้วก็โบนมีการกล่าวมากขึ้นด้วย ฉะนั้น KuCoin ก็จัดอันดับเหรียญโบนนะครับ อยู่อันดับต้นๆที่เขาจะต้อง list เข้ากระดาน ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ความหวังอย่างเดียวเลยของ SHIBA นะ ผมพูดนะ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งเหรียญฝั่งอเมริกานะครับ มัน มัน มันมีผลกระทบได้ง่ายต่อเศรษฐกิจนะครับ ความหวังเดียวคืออีลอน มัสก์เนี่ย จะช่วย SHIBA ยังไงนะครับ ให้มันราคามันไป แต่อย่างน้อยเนี่ยผมก็เห็นนะครับว่าถ้ามีการ จับ Doge ได้ นะครับ หรือปั่น Doge ได้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าราคาของ SHIBA INU เนี่ย น่าจะมาแรงพอสมควร นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมกำลังติดตามอยู่ว่าอีลอน มัสก์หรือว่าทาง ทีมงานเขาจะแก้เกมยังไง นะครับ เพราะว่าเหรียญฝั่งตอนนี้ของอเมริกา ไม่ดีมากๆ SHIBA ลงถึง ศูนย์จุดเก้า ตัวแล้วนะครับ ถึง ศูนย์จุดสี่ ตัวแล้ว ห้า ตัวแล้วนะครับ ที่สี่ ที่ประมาณ เก้าพัน ก็ต้องลุ้นกันต่อไป ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission New Moon VIP หรือ SHIBA INU นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget นะครับ ก็มีการแข่งขันรางวัลในการเทรดนะครับสำหรับฟิวเจอร์โดยเฉพาะ ซึ่งรางวัลจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน หนึ่ง คือ อีเวนต์นะครับ ต้องทำตามเงื่อนไขของเขา ซึ่งรางวัลเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดประมาณ สาม อีเวนต์นั่นแหละนะครับ ส่วนที่สองนะครับ คือการแชร์นะครับ สิทธิผลประโยชน์ในการแชร์ ถ้าเกิดให้เพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครตาม ไอ ดี ของคุณได้ คุณก็จะได้รับแต้มหรือรางวัลในการเพิ่มขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้เงินที่ชิงรางวัลสูงสุดถึง หกหมื่น ยู เอส ดี ที เลย ตามพูลนะครับ แล้วตามเงื่อนไขของเขา ฉะนั้นกระดาน Bitget ตอนนี้ใส่เต็มที่สำหรับใครที่เล่นสายฟิวเจอร์